ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเทศบาล 1 วัดพระงามสามัคคีพิทยาทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูพี่ออมเช่นเดิมนะคะ ในวันจันทร์ตอนเช้าเวลา 9 โมงนะคะนักเรียนวันนี้เราจะมาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอ่านอย่างไรให้ได้ใจความนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการอ่านจับใจความ แผนภาพโครงเรื่อง แล้วก็แผนภาพความคิดนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนครูพี่ออมมีวิดีโอมาให้กับนักเรียนได้ชมกันนะคะ ก็ในเรื่องที่เราจะชมกันและก็เรียนในวันนี้ก็จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ในบทเรียนที่1นะคะ หน้าที่2นะคะ นักเรียนสามารถนำหนังสือนะคะ มาประกอบกับการเรียนการสอนได้เลยนะคะสำหรับเนื้อเรื่องที่เราจะชมกันเนี่ยครูออมอยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจชมด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะนำเนื้อเรื่องที่ได้ชมเนี่ยมาเรียนกันนะคะ เราจะต้องนำมาใช้นะคะนักเรียน อยากฟังไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน
เรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน เสียงเอะอะหยอกล้อดังมาจากกลุ่มพี่น้องซึ่งกำลังหยอกล้อกัน ใครคนหนึ่งอยู่ในนั้นทำให้ยายที่กำลังนั่งปลอกกล้วยอยู่ถึงกับอมยิ้ม ยังไม่ทันไรเด็กกลุ่มหนึ่งทั้งชายและหญิงก็วิ่งกรูกันเข้ามาห้อมล้อมยาย คุณยายครับ มีขนมอะไรทานบ้างไหมครับ พวกเราหิวแสบท้องไปหมดแล้ว
ล้อเล่นกันจนหิวแล้วสินะ เอาใครจะกินอะไรก็เลือกเอาเอง ไปล้างมือเสียก่อนนะ
เมื่อเด็กๆล้างมือแล้ววินก็ดึงไม้กลัดออก เปิดขนมห่อแรกเป็นขนมเปียกปูนสีเขียวโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาวหอมกลิ่นใบเตยอ่อนๆชวนน่ากิน เปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้ คุณยายใส่สีเหรอครับ
ใส่จ้ะ ยายใช้ใบเตยคั้นกับน้ำจึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียว ขนมไทยแท้แต่โบราณ เขาไม่ใช้สีวิทยาศาสตร์หรอกจ้ะ ใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย แต่ก่อนขนมเปียกปูนเขาใช้กาบมะพร้าวเผาให้ดำไหม้โขลกให้ละเอียดใส่น้ำลงไปแล้วกรองเอากากทิ้งก็จะได้น้ำสีดำใสมากวนขนม ส่วนขนมอื่นๆ ถ้าจะให้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เขาใช้ดอกอัญชัน ถ้าบีบมะนาวลงไป จะเป็นสีม่วง หากต้องการสีเหลือง ก็จะใช้ฟักทอง เห็นไหม ขนมไทย ใกล้ธรรมชาติที่สุด คุณยายคะ มีขนมชั้นไหมคะ ปุ๊กอยากกิน นี่จ้ะปุ๊ก หอมจังเลยค่ะ กลิ่นหอมดอกมะลิใช่ไหมคะ แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำ นี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อน ส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิ ก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นล่ะคะยาย แล้วล่ะ แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำ นี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อน ส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิ ก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นล่ะคะยาย ยายว่า แม่ค้าสมัยใหม่บางคนเอาเร็วเข้าว่า เพราะจะเทแป้งแต่ละชั้นได้ ต้องรอให้ชั้นเดิมเริ่มเย็นก่อน จึงเทแป้งชั้นใหม่ทับลงไป การทำขนมไทยสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทย ที่มีความละเอียดอ่อน นุ่มนวล ฝึกให้คนใจเย็น ช่างสังเกตและมีศิลปะ แล้วหลานๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าขนมไทยส่วนใหญ่มีความหมายทั้งนั้น ขนมชั้นมักทำในงานฉลองยศ เพราะหมายถึงชั้นลำดับชั้นยศ ขนมถ้วยฟู หมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟู หรืออย่างขนมเม็ดขนุน มีความหมายไปในทางเกื้อหนุน มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ส่วนขนมตระกูลทองเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองเอก ทองพลุ ทองม้วน บางคนเชื่อว่าถ้าได้กินขนมพวกนี้จะมีเงินทองใช้ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของชื่อที่ให้ความหมายดีงามจ้ะหลานๆ เด็กๆ ช่วยกันแกะขนมห่อต่อไป คราวนี้เป็นขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทอง ห่ออีกแบบหนึ่ง และใบตองไม่ใช่สีเขียวสด คุณยายคะทำไมสีของใบตองที่ห่อขนมกล้วย ขนมตาล กับขนมเปียกปูนไม่เหมือนกันคะ ห่อนี้ดูเหมือนถูกนึ่ง แต่ห่อนั้นสีเขียวสดค่ะ ขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทองเนี่ย เขาห่อใบตองแล้วนึ่ง ส่วนขนมเปียกปูน เขากวน แล้วตัดเป็นชิ้นก่อนนำมาห่อ สีใบตองเลยไม่เหมือนกัน รู้ไหมว่า ขนมไทยแบ่งตามวิธีการทำได้หลายวิธี คือกวน เชื่อมสด เชื่อมแห้ง นึ่ง ผิง เผา จี่ ปิ้งและย่าง แล้วยังมีขนมน้ำและขนมใส่น้ำแข็งอีกด้วย คุณยายช่วยเล่าเรื่องขนมไทยๆที่พวกเรายังไม่รู้จักให้ฟังอีกนะคะ ได้จ้ะ
แล้วยายก็เล่าให้ฟังถึง ขนมจ่ามงกุฎ ขนมต้มขาว ขนมต้มแดง ข้าวเหนียวเปียก ขนมบ้าบิน ขนมลืมกลืน ขนมเทียนแก้ว ขนมหน้านวล ขนมเรไร ขนมหม้อแกง ขนมกลีบลำดวน ขนมสอดไส้ และอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน ยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องอะไร คำศัพท์คำยากในบทเรียนค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ขนมที่คุณยายทำน่ากินทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเรามาลองทบทวนคำศัพท์นะคะ จากเนื้อเรื่องกันก่อนเลยนะคะ เราจะได้ยินคำว่ากลัดใช่ไหมคะ คำว่ากลัดก็คือความหมายก็คือเสียบกัดไว้ให้อยู่ด้วยของแหลมนะคะนักเรียนนึกถึงขนมสอดไส้นะคะ หรือขนมใส่ไส้นะคะ จะมีเข็มกัดใช่ไหมคะ เป็นอะไรคะ ไม้ทางมะพร้าวใช่ไหมกัดอยู่ ขนมสอดไส้คือขนมหนึ่งที่มีไส้นะคะทำด้วยมะพร้าวนะคะ กวนกับน้ำตาล หุ้มด้วยแป้งห่อใบตองแล้วก็นำไปนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปจีก็คือทำของกินให้สุกโดยการเผานะคะ หรือทอดในกระทะน้ำมันน้อยนะคะ ต่อไปสุดท้าย เชื่อมก็คือขนมหวานทำด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตั้งไฟเคี่ยวนะคะ ให้ละลายก็ใส่สิ่งของที่ต้องการจะเชื่อมนะคะ ลงไปเคี่ยวจนได้ที่นะคะนักเรียน เช่นมันเชื่อม ฟักทองเชื่อมนะคะ ต่อไปก็จะเข้าเนื้อหาของเราแล้ว การอ่านจับใจความ การอ่านจับใจความเนี่ยก็คือการอ่านนะคะจับใจความที่ อะไรคะนักเรียนผู้อ่านควรพยายามจับใจความสำคัญนะคะของเรื่องให้ได้นะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่อ่านนะคะอย่างแจ่มแจ้งนะคะนักเรียนก็จะประกอบไปด้วย 1. ตั้งคำถามนะคะก็คือนำคำตอบที่ได้นะคะทั้งหมดมาประมวลเป็นใจความสำคัญนะคะ คำถามก็จะประกอบไปด้วย5คำถามนะคะสำหรับการตั้งคำถามการจับใจความก็จะคือใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรนะคะนักเรียนเรามาลองดูคำถามก็คือใครประโยคคำถามก็คือ ตัวละครมีใครบ้างคะ จากเนื้อเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน มียายแล้วก็กลุ่มเด็กหลานๆของยายใช่ไหมคะ แล้วก็ทำอะไร คือพวกเขาเนี่ยทำอะไร ก็คือประโยคคำถามก็คือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เด็กๆเล่นกันจนหิวแล้วก็ทำไมคะพากันมาขอขนม จากใครคะจากยายใช่ไหมคะ ที่ไหนคำถามก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน หน้าครัวหลังบ้านยายใช่ไหมคะ เมื่อไรล่ะคะ ก็คือคำถามก็คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะนักเรียน คำตอบก็คือน่าจะเป็นตอนไหน น่าจะเป็นตอนกลางวันนะคะ อย่างไรก็คือประโยคคำถาม วิธีการเป็นอย่างไรบรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะคำตอบก็คือ เด็กๆซักถามนะคะยายตอบสนุกสนานแล้วก็คืนเคงนะคะนักเรียน เราเนี่ยก็คือจะนำคำตอบนะคะของคำถามข้างต้นนะคะมาประมวลแล้วก็เรียบเรียงนะคะเป็นใจความสำคัญนะคะนักเรียน ก็คือจะนำใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะนักเรียนก็มาประมวลนะคะเรียบเรียงเป็นใจความสำคัญได้ดังนี้ ก็คือกลุ่มเด็กหลานๆนะคะของยายเล่นกันจนหิวจึงพากันมาขอขนมยายกินที่หน้าครัวหลังบ้านแล้วก็ซักถามวิธีการทำขนมนั้นๆนะคะ เด็กๆซักถามแล้วก็ทำไมคะ ยายตอบด้วยบรรยากาศสนุกสนานแล้วก็คื้นเคงใช่ไหมคะ ต่อไป 2ก็คือจัดทำแผนภาพความคิดนะคะนอกจากการตั้งคำถามนะคะเพื่อทำไมคะ จับใจความสำคัญแล้วนะคะนักเรียน การนำรายละเอียดนะคะของเรื่องมาจัดทำเป็นแผนภาพความคิดนะคะแล้วก็ประมวลผลแต่ละประเด็นนะคะของเรื่องได้นะคะนักเรียนก็เราก็จะเรียกว่าเป็นแผนภาพความคิดนะคะ ก็ตัวอย่างนะคะนักเรียนก็คือแผนภาพความคิดเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ ครูออมมีภาพใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแผนภาพความคิดนะคะในเรื่องก็คือจะมีหัวข้อหลักนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ขนมไทย แล้วก็จะมี วิธีทำ มีส่วนประกอบหลัก แล้วก็มีลักษณะแล้วก็ชื่อของขนมใช่ไหมคะนักเรียน ในการที่เราเนี่ยจะสรุปเป็นใจความสำคัญนะคะเราก็เอาแผนภาพความคิดเนี่ยทั้งหมดนะคะมาสรุปเป็นใจความสำคัญนะคะก็จะมีอะไรคะนักเรียน หัวข้อแล้วก็หัวข้อย่อยนะคะดังตัวอย่างดังนี้นะคะนักเรียนที่เราจะนำ แผนภาพความคิดเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะก็จะมีครูออมลองมาจับใจความนะคะก็จะได้เป็น ขนมไทยมีวิธีการทำได้หลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็น กวนเชื่อมเผาจี่ต้มผิงปิ้งย่างแล้วก็นึ่ง นอกจากนี้ส่วนประกอบหลักของขนมไทยจะประกอบไปด้วย แป้งน้ำตาลกะทินะคะแล้วก็ลักษณะของขนมเนี่ยจะมีกลิ่นหอมรสหวานพอดี ปรุงแต่งจากสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะและชื่อของขนมไทยเนี่ยยังเป็นความหมายที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นซึ่งจะมีความหมายก็คือการประดับชั้นยศใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาเจาะลึกกันแล้วนะคะนักเรียนเจาะลึกในเรื่องของ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะแล้วก็แผนภาพความคิดค่ะ เรามาลองดูเรื่องแรกนะคะแผนภาพโครงเรื่องก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะของแผนภาพความคิดมักใช้ในการวางโครงเรื่องนะคะที่จะเขียนมีตัวละครนะคะก็จะมีฉากแล้วก็การดำเนินเนื้อเรื่องนะคะหลักๆก็คือจะ มีอะไรคะตัวละครมีฉากมีการดำเนินเนื้อเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะที่เป็นไปตาม ลำดับเหตุการณ์และใช้ในการสรุปเนื้อเรื่องนะคะจากการอ่านนะคะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อเรื่องราวหรือว่าแนวความคิดของเรื่องได้ดีนะคะก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะ ใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรนะคะเราก็จะเห็นว่าหลักการ5ข้อเนี้จะไปเหมือนของการอ่านจับใจความนะคะ ซึ่ง หลัก5คำถามเนี่ยก็จะเหมือนการจับใจความนะคะที่เราเขียนซึ่ง5คำถามนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนภาพโครงเรื่องค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างเกี่ยวกับแผนภาพโครงเรื่องนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูออมจะอ่านเนื้อเรื่องให้ฟังนะคะแล้วเราจะมาลองทำแผนภาพโครงเรื่องเกี่ยวกับอึ่งอ่างกับวัวกันนะคะนักเรียนณหนองน้ำริมทุ่งนา วัวตัวหนึ่งเดินมากินน้ำและเหยียบลูกอึ่งตะลูกครูขออภัยค่ะลูกอึ่งอ่างตายไปหลายตัวเมื่อแม่อึ่งอ่างกลับมาลูกๆก็รีบเล่าให้แม่ฟังด้วยความตื่นเต้นว่า แม่จ๋าเมื่อกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้สูงใหญ่ทะมึนเหยียบพวกเราตายไปตั้งหลายตัวน่ากลัวมากเลยจ้ะ แม่อึ่งอ่างได้ฟังก็สูดลมทำไมคะพองตัวให้ใหญ่ขึ้นแล้วถามด้วยความอยากรู้ว่าตัวใหญ่เท่านี้ไหม ลูกอึ่งอ่างตอบไปว่าใหญ่กว่านี้อีกจ้ะแม่แม่อึ่งอ่างจึงพองตัวขึ้นอีก ลูกๆก็ตอบว่ายังใหญ่ไม่ถึงครึ่งเลยจ้ะแม่ แม้ว่าแม่อึ่งอ่างจะพยายามพองตัวขึ้นเท่าไหร่แต่ก็ลูกๆก็ยังส่ายหน้าว่ายังใหญ่ไม่ถึงครึ่ง แม่อึ่งอ่างจึงนึกฉุนเฉียว จึงพองตัวขึ้นสุดแรง จนตัวเองทนไม่ไหวท้องแตกตายที่ริมหนองน้ำแห่งนั้นนะคะ เรามาลองเขียนแผนภาพโครงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอึ่งอ่างกับวัวกันก็จะมีตัวละคร ตัวละครก็จะมีใครบ้างคะ ลูกอึ่งอ่างแม่อึ่งอ่างแล้วก็วัวใช่ไหมคะ ฉากสถานที่เกิดขึ้นที่ไหน ทุ่งนาใช่ไหมคะ เวลา เช้าปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าปัญหา แม่อึ่งอ่างพยายามพองตัวให้ใหญ่เท่ากับสัตว์ที่เหยียบลูกตายเหตุการณ์อันนี้เราก็จะแบ่งได้ออกเป็น4เหตุการณ์นะคะก็คือ วัวเดินเหยียบลูกอึ่งอ่างตายเกือบหมด 2. ลูกอึ่งอ่างที่รอดเล่าเรื่องให้แม่อึ่งอ่างฟัง 3. แม่อึ่งอ่างพยายามพองตัวให้ใหญ่เท่ากับวัว 4. แม่อึ่งอ่างท้องแตกตาย แนวคิดของเรื่องเนี่ยก็คือหรือข้อคิดนะคะอย่าทำอะไรที่เกินความสามารถของตนให้รู้จักประมาณตนนะคะ ต่อไปเรามาลองดูแผนภาพความคิดนะคะก็จะเจาะลึกจากเมื่อกี้สักนิดนึงนะคะแต่ก็เหมือนกันนะคะ แผนภาพความคิดเนี่ยก็จะเป็นการแสดงความรู้โดยการใช้แผนภาพนะคะ คือนำข้อมูลความรู้นะคะข้อเท็จจริงมาจัดเป็นระบบสร้างเป็นแผนภาพนะคะหรือจัดความคิดโดยนำหัวข้อเรื่อง เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมาแยกเป็นหัวข้อย่อยๆนะคะแล้วนำมาจัดเป็นลำดับเป็นแผนภาพนะคะดังตัวอย่างเลยนะคะก็ง่ายๆหลักการจำก็คือจะมีหัวข้อหลักแล้วก็จะมีหัวข้อย่อยนะคะ ดังตัวอย่างเขาทำเรื่องเพลงพื้นบ้านใช่ไหมคะ เพลงพื้นบ้านเขาแบ่งออกเป็นกี่ภาค จากในแผนภาพความคิดเขาแบ่งออกเป็น4ภาคใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะได้แก่ภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้แล้วก็ภาคกลางแล้วเขาก็จะมาแบ่งเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคใช่ไหมคะก็อย่างเช่นภาคเหนือเพลงพื้นบ้านก็คือ คาวซอแล้วก็คาวทำ เพลงพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ ลำแคน ลำเพลิน ลิเกโคราช ส่วนเพลงพื้นบ้านของภาคใต้ก็จะประกอบไปด้วย ลิเกฮูลู หนังตะลุง โนราและภาคสุดท้ายนะคะก็คือภาคกลางก็คือเพลงชอยเพลงพวงมาลัย เพลงเกี่ยวข้าวแล้วก็เพลงอีแซวเห็นไหมคะว่าเขาจัดลำดับความคิดนะคะก็คือหัวข้อหลักก็คือจะเป็นเพลงพื้นบ้านหัวข้อย่อยของเขาก็คือแบ่งออกเป็น4ภาค แล้วก็ประกอบด้วยอะไรคะนักเรียนเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคถ้าเกิดเรานำแผนภาพความคิดมาประมวลเป็นใจความสำคัญละคะของเนื้อเรื่องนี้ ก็คือเพลงพื้นบ้านจะประกอบไปด้วยอะไรคะนักเรียน ลองทายสิคะครูออมเริ่มใหม่นะคะเพลงพื้นบ้านเนี่ยจะอะไรคะนักเรียนมีทั้งหมด4ภาคก็จะได้แก่เป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้และภาคกลางซึ่งในแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกันเช่นภาคเหนือเพลงพื้นบ้านคือคาวซอคาวทำเพลงพื้นบ้านของภาคตะวันออกก็คือจะประกอบไปด้วยลำแคนลำเพลินลิเกโคราชเพลงพื้นบ้านของภาคใต้ก็คือ ภาคอะไรคะเนี่ยลิเกฮูลูหนังตะลุงโนราเพลงพื้นบ้านของภาคกลางก็คือเพลงฉ่อยเพลงพวงมาลัยเพลงเกี่ยวข้าวแล้วก็เพลงอีเซล นอกจากนี้ก็ยังมีเรียงคำพูดได้หลายอย่างเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ละคนถนัดนะคะนักเรียนเราสามารถไม่จำเป็นจะต้องระบุนะคะหรืออาจจะเป็น ที่เราจับใจความสำคัญนะคะจากอันนี้ก็คืออะไรคะนักเรียนเพลงพื้นบ้านของไทยทั้ง4ภาค ได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้และภาคกลางซึ่งในแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกัน อันนี้ก็จะไม่เหมือนจากอันที่แล้วใช่ไหมคะอันที่แล้วเราจะเรียงเป็นคร่าวๆใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นทางการหน่อย ซึ่งแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกันเช่นภาคเหนือเพลงพื้นบ้าน จะได้แก่คาวซอคาวทำ ส่วนเพลงพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้แก่ลำแคนลำเพลินลิเกโคราช ภาคใต้ ได้แก่ลิเกฮูลู หนังตะลุง โนรา และภาคสุดท้ายภาคกลาง จะได้แก่เพลงฉ่อย เพลงพวงมาลัย เพลงเกี่ยวข้าว และเพลงอีแซว อันนี้ก็จะมีความแตกต่างจากอันแรกที่ครูออมทำไมคะนักเรียน ที่ครูออมนะคะ นำมาเป็นใจความสำคัญนะคะนักเรียน ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ละคนนะคะเพราะว่าในความแต่ละคนนะคะจัดเป็นใจความสำคัญก็จะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาลองดูในส่วนของใบงานของเรากันนะคะก็ใบงานที่6นะคะก็จะให้นักเรียนนะคะอ่านเรื่องน้ำใจกระรอกน้อยนะคะแล้วก็ตอบคำถามนะคะนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับการอ่านจับใจความนะคะวันนี้เราก็จะมีใบงานทั้งหมด2ใบนะคะ แล้วก็ใบงานที่7ก็จะมีความยากขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะให้เป็นเขียนแผนภาพความคิดนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดขนมไทยจัดเป็นประเภทของขนมเช่นขนมน้ำขนมห่อขนมใส่ถาดหรือกล่องนะคะแล้วก็ขนมใส่น้ำแข็ง เรามาลองคิดสิคะว่าอะไรคือหัวข้อหลัก หัวข้อหลักก็คือขนมไทยใช่ไหมคะแล้วก็ อะไรคือหัวข้อรองคะ ประเภทของขนมใช่ไหมคะก็จะได้แก่ขนมน้ำขนมห่อแล้วก็ขนมใส่ถาดหรือกล่องแล้วก็ขนมใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะเราก็จะได้หัวข้อหลักแล้วก็หัวข้อย่อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวครูออมจะลองทำให้ดูนะคะเป็นตัวอย่าง หัวข้อหลักเราก็คือ ขนมไทย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะครูออมชอบก้อนเมฆนะคะแล้วก็ตกแต่งได้เลยนะคะ หัวข้อใหญ่ย่อยของเราก็คือประเภทของขนมเช่นอันนี้ก็จะเป็นขนมน้ำแล้วก็อะไรคะ ขนมห่อ แล้วก็อะไรคะ ขนม ใส่ถาด ขออภัยนะคะใส่ถาด แล้วก็อะไรคะ ขนม ใส่น้ำแข็ง คราวนี้นะคะนักเรียนเราก็อาจจะตกแต่งหัวข้อรองของเรานะคะ เป็นกรอบก็ได้น่ารักดี ต่อไปเราก็มาแยกนะคะว่า อุ๊ยอันนี้ครูออมขออภัยค่ะนักเรียน อันนี้จะต้องเป็นขนมน้ำใช่ไหมคะ ขนมน้ำ เป็นกรอบก่อน ออมก็จะเริ่มที่ขนมใส่น้ำแข็งนะคะนักเรียนก็จะแตกออกเป็นอะไรคะเป็นหัวข้อย่อยอีกขนมใส่น้ำแข็งก็อย่างเช่นอะไรคะ หวานเย็นนักเรียนเคยทานหวานเย็นกันไหมคะ ต่อไป ขนมใส่ถาดนึกถึงอะไร ขนมหม้อแกงใช่ไหมคะของเพชรบุรี ขนมหม้อ แกงอันนี้เราก็จะแตกออกเป็นนะคะหัวข้อย่อยๆนะคะออกไป อันนี้เราก็จะเรียกว่าแผนภาพ ความคิดนะคะนักเรียน เป็นไงคะยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เราก็จบการเรียนการสอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการอ่านจับใจความแผนภาพโครงเรื่องแล้วก็แผนภาพความคิดนะคะนักเรียนเป็นคะยากไหมคะ ก็นิดนึงใช่ไหมคะนักเรียน ครูออมขอให้นักเรียนนะคะส่งกลับใบงานมาที่ไลน์กลุ่มเลยนะคะนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูออมก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ